ช่วงนี้ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยมาก ต้นนี้สวยมากเลย วันนี้มาแต่เช้ายังไม่มีแดดเลย ดีที่ไม่มีน้ำแข็งตกยอดแล้ว น่ารักจริงๆ สวย แดง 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 คนที่เขาเก่งๆ น่ะ เก็บเห็ดประจำน่ะ เขาจะรู้ว่าถ้ามีดอกแดงๆ ของการ์ตูนเนี่ย ภายในองศา 5 เมตร ภายในองศา 5 เมตร ก็จะมีโบเล่ด้วย มันคือความจริง เราจะไปดูกัน จากเจ้าแดงน้อยตรงนี้ แล้วก็ไปอีกนิดนึง นิดนึง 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 นี่ไง เฮ้อ ใช่จริงๆ ด้วย โอ้ย น่ารัก อะไรอย่างนี้ ดูสิเนี่ย เพื่อนก็ไม่รู้มีหรือเปล่า น่ารักจริงๆ เก็บซะเลย อุ๊ย เออ ดอกเล็กๆ แต่น่ารัก <laughs> ขอบคุณเจ้าแดงน้อยก่อน ถ้าไม่เจอเจ้าเราก็จะไม่เจอเจ้าโบเล่นะนี่ นี่ นี่ น่ารักจริงๆ เลย เอ๊ะ งามแท้ปะล่ำปะเหลือ เจ้าการ์ตูน เจ้าเห็ดการ์ตูน น่ารักอะไรอย่างนี้ นี่อีก นี่ นี่แดงสวย น่ารักจริงๆ เลย โอ้ สวยมาก น่ารักจริงๆ เลยเจ้านี่ เบลอเลย สวยมากเลยเนี่ย หาก่อน เจ้าแดงน้อยเจ้าจงบอกข้าเดี๋ยวนี้ รัศมีเจ้า 5 เมตรอยู่ตรงใด แมน โบเล่อยู่ที่ไหน ถ้าหักข้างเนาะ เอ้ย สีแดง แดง แดง ทำไมเจ้าน่ารักอย่างนี้ เจ้าแดงน้อย เอาเจ้าส้ม หนาวไหม มีแต่น้ำแข็งเต็มเลย อยู่กันน่ารักเลยนะ ครอบครัวนี้ ครอบครัวแดงน้อย สวย สวยมาก น่ารักจังเลย เจ้าแดงน้อยน่าเอ็นดูจังเลย เกิดท่ามกลางน้ำแข็ง ตั้งตุ้มโมะอยู่ ถึงจะไม่มีใครรักเจ้า แต่เจ้าก็น่ารักนะ เจ้าแดงน้อย วันนี้บานแล้ว น่ารักนะ แดงสวยมาก เขาบอกไม่น่ารักก็กินไม่ได้ ไม่จริง เขาก็น่ารักของเขา